การไปศึกษาต่อต่างประเทศนั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนใฝ่ฝันถึง แต่เพื่อนๆหลายคนมักเจอกับคำถามที่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มจากตรงไหน และต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร พวกเราขอนำเสนอแนวทางความคิดง่ายๆ ที่ช่วยให้เพื่อนๆ เตรียมความพร้อมสำหรับการไปศึกษาต่อต่างประเทศได้ไม่มีพลาด สิ่งแรกที่ควรจะทำคือการสำรวจตัวเอง การสำรวจตัวเองจะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถค้นหาเป้าหมายของตัวเองได้ โดยเริ่มตั้งคำถาม เช่น มีความสนใจศึกษาต่อด้านไหน เกรดเฉลี่ยตอนจบการศึกษาเท่าไหร่ วัตถุประสงค์ในการเรียนต่อเพื่ออะไร มีงบประมาณมากน้อยแค่ไหน มีข้อจำกัดหรือให้ความสำคัญในด้านใดบ้าง สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆ สามารถกำหนดเกณฑ์ที่จะเป็นหลักยึดในการเลือกมหาวิทยาลัย ประเทศ และสามารถวางแผนค่าใช้จ่าย ให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายในข้างต้นที่ได้ตั้งเอาไว้ ลำดับต่อมาคือการค้นหาแนวทางที่จะสามารถไปศึกษาต่อต่างประเทศได้ ประกอบไปด้วย สาม แนวทางหลัก หนึ่ง การสมัครเรียนโดยตรง สอง การเรียนคอร์สภาษาระยะสั้น สาม การขอทุนการศึกษา ซึ่งแต่ละวิธีการก็จะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป การเลือกแนวทางให้มีความเหมาะสมก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการหาเกณฑ์มาเป็นหลักยึดในการคิด โดยเกณฑ์ที่นิยมนำมาใช้พิจารณาจะมี สาม อย่างคือ หนึ่ง สาขาวิชาเรียนที่ต้องการศึกษา สอง ประเทศที่สนใจ สาม งบประมาณค่าใช้จ่าย หรือทุนการศึกษา เพราะเพื่อนๆแต่ละคนมีข้อจำกัดและเป้าหมายที่ต่างกัน จึงควรเริ่มจากการเลือกว่าเกณฑ์ใดมีความสำคัญมากที่สุด นำมาทบทวนกับแนวทางทั้ง สาม วิธีการ เพื่อคัดเลือกว่าแนวทางใดที่ไม่ตรงกับหลักเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้ว จะสามารถแบ่งออกได้ สาม แนวทาง ดังต่อไปนี้ ทางเลือกที่ หนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการคำแนะนำในทุกๆด้าน หากเพื่อนๆยังไม่สามารถค้นหาได้ว่าควรจะเริ่มต้นจากแนวทางไหน หรือต้องวางแผนอย่างไรบ้าง แนวทางนี้จะแสดงถึงขั้นตอนการดำเนินการ ทั้งแบบการสมัครเรียนโดยตรง และการขอทุนการศึกษา ก่อนเลือกแนวทางที่ใช่ อย่างไม่มีพลาด ทางเลือกที่สอง สำหรับเพื่อนๆที่เลือกสาขาวิชาเรียน ประเทศ หรือตั้งงบประมาณไว้แล้ว และต้องการจะสมัครเรียนโดยตรงด้วยตัวเอง แนวทางนี้จะแสดงถึงความสัมพันธ์ของทั้งสามหลักเกณฑ์ที่จะเห็นถึงข้อดีและข้อเสียที่ได้เลือกเอาไว้ ทางเลือกที่สาม สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไปศึกษาต่อ โดยใช้ทุนการศึกษา แนวทางนี้จะแสดงให้เห็นถึงทุนการศึกษาประเภทต่างๆ ที่มีข้อจำกัดและรายละเอียดที่แตกต่างกัน รวมถึงขั้นตอนการเตรียมตัวเรื่องเอกสาร และคุณสมบัติของผู้สมัครที่เพื่อนๆจะต้องทำการศึกษาเอาไว้ก่อนการตัดสินใจ